สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ XraySuandok ครับ
ครับ
วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ที่จะมานำพวกเรานะฮะมาเอ็กซเรย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่หรือคณะแพทยศาสตร์ของเรานะฮะวันนี้ท่านคณบดีจะพาไปที่ไหนฮะ
ครับ วันนี้เรามาที่หน่วยงานที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คืองานธนาคารเลือดนะฮะเราเห็นว่าเวลาเราผู้ป่วยมีการเสียเลือดหรือว่าบางโรคต่างเนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องใช้เลือดนะฮะ สิ่งที่เป็นเบื้องหลังสำคัญที่สุดก็คืองานธนาคารเลือดวันนี้เรามาเอ็กซเรย์กระดูกข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เราก็คืองานธนาคารเลือด
ตอนนี้ท่านหัวหน้างานธนาคารเลือดนะฮะสวัสดี
อ๋อครับครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนิพพันธ์ลีตระกูลนะครับ
ครับขอเขาเรียกพี่เป็ดแล้วกันนะฮะนะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่เป็ดก็เป็นที่ทราบว่าตอนนี้งานธนาคารเลือดก็คงเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ
ค่ะ
แล้วเราเห็นว่าบางช่วงก็เรามีการรณรงค์ให้บริจาคเลือดบ้างหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็อยากอยากถามพี่เป็ดว่าขณะนี้งานธนาคารเลือดมีมีพันธกิจหรือว่ามีงานอะไรที่ที่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญของคณะแพทย์นะฮะครับ
ครับ
ค่ะงานธนาคารเลือดก็หลักๆก็เป็นการบริการโลหิตสำหรับผู้ป่วยนะคะที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาไม่ว่าจะมาด้วยภาวะซีดหรือว่าต้องเข้ารับการผ่าตัด
ครับนะ ครับ ครับ ฮะครับ
ค่ะเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยแล้วก็
ครับ
เป็นความร่วมมือกันนะคะเราเราทำงานกันเป็นทีมร่วมกับสหสาขาวิชาชีพนะคะ
ครับ ครับ แล้วในวันๆแต่ละวันนี้พอดีเรามาอยู่ในห้องธนาคารเลือดนะฮะแต่ละวันมีคนมาใช้บริการยังไงนะครับ
ครับ
เฉลี่ยก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบรายค่ะ
โอ้เยอะนะฮะครับนะฮะ
ที่มาบริจาคเลือดนะคะ
อันนี้
ฮะ
การ
แต่แต่ส่วนที่ใช้เลือดประมาณ
ครับ
วันละร้อยถึงร้อยยี่สิบ
ครับอืม
รายนั้นก็สัดส่วนก็ยังไม่เพียงพอเราจะมีบุคลากรทั้งหมดสามสิบหกท่านนะคะเพราะของเราแบ่งจากออกเป็นสองหน่วยค่ะอาจารย์
อืม ครับ
หน่วยจัดหาและตรวจความปลอดภัยของโลหิตซึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งอาคารศรีพัฒน์นะคะแล้วก็หน่วยเก็บรักษาและบริการโลหิตตั้งอยู่ที่ชั้นสาม
ครับอืม ฮะฮะ ครับ ชั้นสามนะฮะ
อาคารเฉลิมพระบารมี
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกความลับพี่เป็ดจะพาเราไปดูชั้นสามด้วยนะนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับนะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่
ตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ
เป็ดพาเดินเชิญ
เดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับ
ครับนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะขอนำเรียนคณบดีมาห้องเจาะเก็บโลหิตนะคะ
ครับฮะ โอ้ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเตียงให้บริการ สิบเตียง
ครับ สิบเตียงนะฮะครับ
ครับ
ก็ทุกวันเห็นคนเต็มเลยฮะวันนี้เหมือนกับมีไปออกหน่วยนะครับนะ
ครับ
ยังเช้าอยู่ค่ะ ยังเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่นะครับนะฮะก็ในทุกวันก็มีอยู่สิบเตียงเห็นว่าบริการจะถึงช่วงกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่เป็ดครับ
ครับ
แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นค่ะ
อ๋อครับนะฮะครับแต่ละแต่ละท่านเนี่ยใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่ครับเผื่อให้คนที่อยากจะบริจาคเขาได้ทราบนะครับ
อ่า ค่ะ ขนาดของถุงเลือดที่เราใช้เจาะเก็บณปัจจุบันนะคะ ก็คือขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ก็จะใช้เวลาทั้งหมดบนเตียงบริจาคประมาณคนละ สิบ นาทีนะคะ
โอ้สิบนาทีนะฮะ
อ่าซึ่งเป็นเวลามาตรฐานนะคะ
ครับนะฮะ
ห้ามเกิน
อ๋อ ครับพี่เป็ดก็ดูห้องนี้แปลกตาเหมือนกันนะครับห้องนี้คือห้องอะไรฮะดูมีเครื่องเทคโนโลยีที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับคุณเจครับ
ครับ
อ่า เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องแยกส่วนประกอบโลหิตโดยอัตโนมัตินะคะ
ครับอืม
ก็หลักๆเราก็จะแยกเป็นเกล็ดเลือดค่ะ
อืม
ใช้ในการผ่าตัดเนี่ยค่ะ เรา เราจะต้องใช้จำนวนเกล็ดเลือดค่อนข้างเยอะ
ครับนะฮะ
ก็เลยต้องบริจาคแบบเฉพาะส่วนนะคะ
อืม
แล้วข้อจำกัดของเกล็ดเลือดก็คือมันอายุสั้น
ครับ
ถ้า ถ้าเราใช้บริจาคแบบครบส่วน เราจะต้องเกณฑ์คนมาตั้งสิบคน แต่ถ้าเราบริจาคแบบนี้เราใช้คนคนเดียวและใช้เครื่องนี้คนเดียว
ใช่ฮะ ครับ
ก็ ก็สามารถเพียงพอต่อการรักษาค่ะ
ยังอยู่ในส่วนของธนาคารเลือดนะฮะแต่เรายังเห็นเครื่องที่เราไม่เคยเห็นนะฮะเราอยากให้พี่เป็ดกับทาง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 น้องๆที่ดูแลเครื่องมือส่วนนี้ช่วยอธิบายว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับนะฮะครับ
ครับ
ค่ะ
เครื่องนี้นะครับอาจารย์จะเป็นเครื่องเตรียมส่วนประกอบของเลือดนะครับแบบ fully automate หรือว่าเครื่องที่เตรียมโดยใช้เครื่องมืออัตโนมัติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
จะใช้คนแค่นำถุงเลือดเข้าใส่ในเครื่องนะครับหลังจากนั้นเครื่องจะทำการ
อืมครับ
process และเตรียมเป็นส่วนประกอบโลหิตออกมาให้เราทั้งในส่วนของเม็ดเลือดแดงนะครับเกล็ดเลือดนะครับแล้วก็น้ำเหลืองครับโดยอัตโนมัติ
อ๋อครับ อ๋อครับก็ก็ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ป่ะครับ
นะครับ ซึ่ง ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับอืม
ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เรานำมา implement นะครับลงตรงนี้ก่อนแล้วก็เป็นที่แรกในภาคเหนือครับอาจารย์และ
โอ้ครับ
ยังตอนนี้เราได้ทำการศึกษาข้อมูลนะครับวิจัยเบื้องต้นแล้วก็นำเสนอเป็นผลงานโปสเตอร์เพื่อที่จะเป็นความรู้แก่โรงพยาบาลอื่นๆในภาคเหนือซึ่งนำเสนอในงาน
โอ้ครับ
เอส เอเอซี
มหกรรมคุณภาพ
มหกรรมคุณภาพที่ปีที่ผ่านมาปีหกสอง
อ๋อ ครับ
ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศครับอาจารย์
อ่า โอ้ครับนะฮะ
นะคะ ชนิดของเลือดที่เตรียมโดยเครื่องอัตโนมัติเป็นเลือดที่ดีที่สุด
อ่าอ่า อ่าฮะครับ
คือเป็นเลือดที่ปราศจากเม็ดเลือดขาวนะคะ
โอ้ครับ
ค่ะ นั่นก็จะลดอาการแพ้ใน ในผู้ป่วยที่รับเลือดนะคะ
อ๋อ ครับนะฮะ
ค่ะ
ครับพี่เป็ดวันนี้อีกซอยหนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าเราแปลกใจมากเลยของงานธนาคารเลือดพอดีผมเดินมาเห็นพี่เป็ดพามาซอยที่เครื่องมือที่ดู ทันสมัยแล้วก็ซับซ้อนมากเลยฮะแล้วรู้สึกว่าเขียนว่าเป็นเป็นอันตรายทางชีวภาพมันจะต้องมีอะไรดีฮะพี่เป็ดเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะเป็นเครื่องอะไรนะฮะครับ
ค่ะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง โคบาส หกพันแปด นะคะ เราใช้สำหรับการตรวจกรองการติดเชื้อในโลหิตบริจาคโดยวิธีโมเลกุลาร์นะ
อืม
เชื้อที่เราตรวจก็เป็นเชื้อที่สำคัญที่ถ่ายทอดทางการ
โอ้
ให้โลหิตนะฮะเช่น
ครับ
ไวรัสตับอักเสบ บี
อืม
ไวรัสตับอักเสบ ซี แล้วก็เชื้อ
อืม
เอช ไอ วี
คุณเจฮะวันนี้เรามาอีกซอยหนึ่งของงานธนาคารเลือดนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อกี้เราก็เห็นมีเครื่องมือเครื่องหนึ่งใหญ่ๆนะฮะที่เราบอกว่าลดการคัดกรองที่เลือดอาจจะมีการติดเชื้อวันนี้เรามาอีกห้องหนึ่งนะฮะเครื่องอีกที่มีซับซ้อนอย่างเงี้ยก็อยากถามว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรฮะในห้องนี้ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตรวจหมู่เลือดนะคะ
ได้เลย
แล้วก็ตรวจภูมิต่อ เม็ดเลือดแดงนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปให้ผู้ป่วยค่ะ ซึ่งเราต้องตรวจหมู่เลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเลือดที่จะเข้าอยู่ในสต็อกของเราเนี่ยมีการตรวจหมู่เลือดที่ถูกต้องและไม่มีภูมิต่อเม็ดเลือดแดงของผู้ป่วยที่เราจะเติมให้กับทางหอผู้ป่วยนะคะ
อืม
ห้องนี้ก็จะตรวจกรองอยู่ทั้งหมด สี่ โรคด้วยกันนะคะ ก็คือไวรัสเอดส์นะคะ ไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี แล้วก็ซิฟิลิสนะคะ ซึ่งเป็น สี่ โรคหลักๆที่ติดต่อทางการให้เลือดนะคะ
อืม
ถ้าตรวจกรองนะคะ เราก็ต้องทำให้มั่นใจได้ว่าเลือดที่เราเติมให้ผู้ป่วยนะคะ จะไม่มีการถ่ายทอดเชื้อไปสู่ผู้ป่วยนะคะ จากผู้บริจาคโลหิตนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะต้องนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ทั้งเทคโนโลยีด้านการตรวจและเทคโนโลยีทางด้าน ไอทีเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งจะทำให้เลือดที่เข้าสู่คลังมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หรือมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ณตอนนี้นะคะ
เอ็กซเรย์ Suandok งานธนาคารเลือดค่ะ
เอ็กซเรย์สวน งานธนาคารเลือดครับ ครับคุณคุณเจเมื่อเช้าเราเราไปเยี่ยมของงานธนาคารเลือดนะฮะ
ครับ
ในส่วนชั้นหนึ่งของศูนย์ศรีพัฒน์ที่บริเวณชั้นหนึ่งศูนย์ศรีพัฒน์เราเห็นมีการที่บริจาคเลือดอะไรต่างๆพร้อมกับอุปกรณ์ที่เรา
ครับ ครับ
Amazing ฮะ
ครับ
วันนี้เรามาจุดไหนนะฮะวันนี้เรามาถาม
ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสาม
ใช่ฮะ
ตอนนี้ท่านหัวหน้างานอยู่กับเราตอนนี้เลยนะฮะ
ได้ครับอัน
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นส่วนไหนนะครับพี่เป็ดครับ
ค่ะส่วนนี้ก็เป็นส่วนของหน่วยเก็บรักษาและบริการโลหิตนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะให้บริการโลหิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าโรงพยาบาลไม่มีปิดนะฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหน่วยงานหนึ่งที่ไม่ปิดคือหน่วยงานนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวให้พี่เป็ดพาไป
ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
นะครับครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากเลยพอเข้ามาในหน่วยงานนี้นะ อะไรอันแรกเลยไหมคุณเจ ผมไม่กล้ากระซิบโอ้โหรางวัลมากมายฮะ
ครับ
ประกาศนียบัตรมากมายเลย พี่เป็นมีอะไรบ้างครับเยอะแยะเลยนะครับ นั่นในส่วนนี้
ค่ะหลักๆที่สำคัญนะคะก็คือเราได้รับการรับรองมาตรฐาน
ครับ
ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์
อ่าฮะ
จากสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
ครับ
ไอ เอสโอ
ฮะ
หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า
ครับ
เวอร์ชันสองพันสิบสอง นะคะ
อ๋อครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าผมทราบนะคุณเจสงสัยทางหน่วยงานนี้กวาดทุก ไอ เอส โอ <laughs> เดี๋ยวเราคงอาจจะต้องไปดูจุดอื่น เพราะว่ามีหลายจุดมากเลยในหน่วยงานนี้ที่เราจะต้องไปดูนะครับนะคุณเจครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะไปส่วนไหนนะครับ วันนี้
ค่ะนี่เราก็จะมาโชว์ว่า
ตอนนี้
ถ้ามีการขอเลือดมานะคะเราจะโชว์
อ๋อ โอ้ยนี่ดูดูแล้วดูมีข้อมูลมากมายนะฮะ
ในนี้ก็จะมีข้อมูลสต็อกเลือดนะฮะในแต่ละหมู่เลือดว่า ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างมีจำนวนเท่าไหร่นะคะและในขณะเดียวกันในส่วนของการ
ครับอืม
ขอเลือดมาจากทางหอผู้ป่วยนะคะ
ครับ
ก็จะโชว์แบบเรียลไทม์เลย
อืมครับ
นะฮะว่าว่ามีผู้ป่วย ขอจากแหล่งที่ใดบ้างค่ะจำนวนเท่าไหร่นะคะ
ต้องการต้องการเลือดเมื่อไหร่นะฮะอ๋อครับอืม เพราะฉะนั้นเราเราก็จะรู้ว่าสต็อกเราพอไม่พอใช่ไหมฮะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ ต้องพร้อมให้บริการตลอด
ครับนะฮะในส่วนนี้
ค่ะ น้องๆส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน
รับ specimen
ส่วนรับ specimen กับส่วนจ่ายเลือดและส่วนประกอบของเลือดให้ผู้ป่วยค่ะ
อ๋อครับ อ่ามุมมุมนี้เสร็จเห็นเห็นมีบางส่วนที่เป็นเครื่องมือด้านหลังนี้ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นเป็นเครื่องมืออะไร
หลังจากเราได้ specimen แล้วเราก็ต้องเอามาตรวจหาหมู่เลือด
ครับอ๋อหมูเลือดเลย
เอบีโออาร์ เอช นะคะแล้วก็
อ่าฮะฮะ
ตรวจกรองแอนติบอดีต่อ Red Cell ค่ะ
อืม ครับอืมโอ้เวลาเวลาเลือดมาแล้วเขาเราต้องการรู้หมู่เลือดอะไรเราก็รับมาแล้วมา test บริเวณนี้ใช่ไหมฮะครับคุณเจเลือดเลือดอ่ากรุ๊ปอะไรนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ผมกรุ๊ปโอฮะ
อ๋อผมว่าทำ
คนใจบุญฮะ คนใจบุญ
ทำไมทำไมว่าใจสะอ่อนนะฮะ <laughs> นะ
<laughs>
ก็ก็จริงๆเป็นส่วนสำคัญเนาะเพราะรับเลือดมาเราก็ต้องมาเช็ค
ค่ะใช่ค่ะ
ว่ากรุ๊ปอันไหนแล้วเราจะไปให้ใครหรือว่าอะไรด้วยเนาะผู้ป่วย
และในขณะเดียวกันเราก็จะมีเครื่องตรวจความเข้ากันได้ของเลือด
อ๋อครับ
โดยวิธี โดยใช้เครื่องอัตโนมัติค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะอันนี้เป็นเครื่อง
อ๋อเครื่องนี้เลยฮะครับ
เครื่องนี้ค่ะ ไอ เอช ห้าร้อยค่ะ
โอ้ทันสมัยเลยนะฮะ
อ่าก็จะหน้าจอก็เป็นทัชสกรีน
โอ้คุณเจผมว่านะ
โอ้โห
พูดตรงๆเลยนะพอดีว่าทางเข้าเนี่ยมันล็อก
ครับ
เขานานๆเราเข้ามาทีนะแต่ว่าเห็นวิวัฒนาการชัดเจนนะฮะ
ตื่นตาตื่นใจเลยนะฮะ
ของของธนาคารเลือดนะครับผมเลยบอกทั้งเครื่องมือทั้งอะไรเนี่ยเมื่อกี้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทู พี Safety เนี่ยโอ้โหทางธนาคารเลือดนี้ผมว่าเกินร้อย <laughs> นะครับ
ค่ะ
สมกับได้รางวัลระดับนานาชาติระดับโลกหลายรางวัลเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ฮะฮะนะมีส่วนไหนที่อีกไหมฮะ
มีในส่วนของ
นี่ครับ
เครื่องฉายรังสีเลือดอ่าทำไมเราต้องมีเครื่องฉายรังสี
โอ้โหเราเราไปดูไหมฮะ เอ๊ะปกติ
ชื่ออะไรนะฮะ
เลือด เครื่องฉายรังสีเลือดและส่วนประกอบของเลือด
เฮ้ยคุณเจปกติเราฉายรังสีในคนเนาะเวลาเรา
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เป็นเอ่อโรคที่เนื้อไม่ดีอะไรเนาะ
ครับ
วันนี้เราฉายรังสีเลือดนะฮะเรามาดูนะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไป
โอ้โหน่าสนใจเลยนะฮะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับหัวหน้าเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน อาร์ เอส สามสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันต้องมีอะไรนะฮะนะอยากถามพี่เป็ดกับทีมงานนิดหนึ่งครับว่าเครื่องมันใช้เป็นเครื่องอะไรเหมือนกับเพิ่งได้อนุมัติไปด้วยใช่ไหมฮะวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฮะฮะเป็นเครื่องอะไรฮะอยากให้พี่เป็ดช่วยเล่าเออเออ
เพิ่งมาสดๆร้อนๆ
จับดูยังอุ่นอยู่เลยฮะเนี่ย
เป็นเป็น ฮะ ค่ะ
ครับ
เป็นเครื่องฉายรังสีเลือดและส่วนประกอบของเลือดค่ะ เพื่อ
อืม
หยุดไม่ให้เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ทำงานเพื่อป้องกันการเกิด
อืมอืม
graft versus host disease
อืม
นะคะ
อธิบายเพิ่มนิดนึงฮะไอตัวหลังเนี่ยฮะ
ใน ค่ะ อันนี้ก็เวลาเราเรารับเลือดจากญาติสายพันธุ์ใกล้เคียงเรา
ครับครับฮะ
ฮะบางทีเม็ดเลือดขาวในตัวเราเนี่ยก็จะมองไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะก็จะยอมให้
อืมอืม
อืม
เจริญเติบให้เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เนี่ยเติบโตให้เรา
ครับ
แต่พอโตเปล่าๆมันมันไม่ใช่งั้นน่ะ
อ่าฮะ
มันกลับมาทำลายเราเขาก็เลยเรียก
ใช่ฮะ
อ๋อ
graft versus host disease นะคะ
ครับ
อ๋อ
นั้นในกลุ่มคนไข้ที่ภูมิคุ้มกันต่ำ
ครับอืม
นะ เด็กแรกเกิดหรือการให้เลือดเด็กในครรภ์นะคะ
อืมอืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกถ่ายอวัยวะและการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ด
อืม
อืม
โลหิตค่ะ
ฮะฮะฮะ
จะต้องใช้เลือดและผลิตภัณฑ์ของเลือดที่ต้องผ่านการฉายรังสีเ
อืม
ครับ
ท่านั้นนะคะ
ฮะฮะก็ทำให้การการเข้าไปทำให้เกิดร่างกายผิดปกติน้อยลงถ้าเกิดมีการฉายรังสีตรงนี้
อืม
ค่ะใช่
นะฮะ ก็ก็จริงๆคุณเจทางทางทั้งทั้งอาจารย์เราทั้งทั้งพี่เป็ดในหน่วยงานเห็นความสำคัญของเครื่องตัวนี้เพื่อ
อืม
ค่ะ
พัฒนาวิวัฒนาการทางการแพทย์ของเราของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเนาะเราก็เลยอนุมัติในการซื้อเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่าจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดใน
ค่ะใช่ค่ะ เราก็จะ ค่ะ
ผู้ป่วยเฉพาะที่พี่เป็ดเล่าให้ฟังจริงซึ่งต้องบอกว่าซีเรียสแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยถึงชีวิตนะฮะนะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเราเหมือนกัน อาร์ เอส สามสี่ศูนย์ศูนย์นะฮะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านคณบดีพี่เป็ดครับ
ค่ะ
ตะกี้เราเดินมาตั้งแต่หน่วยรับบริจาคโลหิตชั้นหนึ่งอาคารศรีพัฒน์ขึ้นมาชั้นสามอาคารเฉลิมพระบารมี
ค่ะ ค่ะ
เห็นเทคโนโลยีต่างๆมากมายทันสมัยรวมถึงรางวัลที่ได้รับระดับ
ค่ะ
International ด้วย
ท่านคณบดีสนับสนุนเครื่องมือที่เป็น New Technology หรืออนุมัติน้ำยา
ครับ ครับ
พร้อมเครื่องอัตโนมัตินะคะให้ให้เราใช้ในการทั้งตรวจหาหมู่เลือด
ครับอืม
เอ บี โออาร์
อ่าฮะ
เอช Antibody Screening นะคะ
ครับ
การเตรียมส่วนประกอบของเลือดโดยใช้เครื่องอัตโนมัติ
ครับ ฮะฮะ
นะคะ
ก็จะเห็นว่าพอเทคโนโลยีจากการที่ต้องใช้คนเนาะเข้าไปจำนวนหนึ่งใช้มากแต่นี้ถ้าเราใช้เป็นระบบอัตโนมัติผมก็เรียนว่าทางให้ทางธนาคารเลือดเนี่ยสามารถบริหารจัดการภายในเรื่องบุคคลบุคลากรเครื่องมือได้เต็มรูปแบบอันที่สองผมคิดว่าเมื่อกี้เราดูกันมาตั้งแต่ต้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่า ทู พี Safety ตาม เอ เอช เอนี้ชัดเจน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พอมีลักษณะเครื่องมือเข้ามาอย่างนี้มันจะเป็นถูกหลักมาตรฐานแล้วก็มีโอกาสความผิดพลาดน้อยลง
วันนี้รายการ XraySuandok ของเรานะฮะ
ครับนะฮะ
ก็มาจบลง ที่ชั้น สาม อาคารเฉลิมพระบารมีกับ หน่วยบริการ ของทางงานธนาคารเลือดนั่นเองนะครับ
ค่ะ
กับเทคโนโลยีใหม่ๆ มาตรฐานคนมาตรฐานของแล้วก็มาตรฐานการทำงาน รวมถึงการอนุเคราะห์จากท่านผู้บริหารที่ทำให้งานธนาคารเลือดของเราล้ำหน้าล้ำสมัย
ค่ะ
ล้ำยุคในขณะนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี้เวลากับทางรายการ XraySuandok งานธนาคารเลือดหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไปจะเป็นงานไหนติดตามรับชมกันได้ครับ วันนี้ท่านคณบดีผมพี่เป็ดและน้องๆทีมงานธนาคารเลือดลาไปก่อน
ค่
สวัสดีครั
สวัสดี
ะ
บ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เอ็กซเรย์สวนดอกงานธนาคารเลือดครับ
เอ็กซเรย์สวนดอก งานธนาคารเลือดครับ